นะครับ โปสเตอร์รีวิวนะโปสเตอร์ขายหนังในวันนี้ ผมมี โปสเตอร์กัปตันอเมริกา Brave New World เป็นหนึ่งในหนังฮีโร่ ที่ผมว่าน่าดูที่สุด สำหรับปีนี้ ทำไมถึงน่าดู หนึ่ง เพราะว่า คนด่าเยอะ นี่แหละมันจะน่าดูมันจะพิสูจน์ผมว่ามันจะเป็นต้องอะไรที่ต้องต้องดูเลย ว่ามันจะสมกับ ที่คนเขาด่าหรือว่าจะลบคำสบประมาท ได้หรือไม่ อย่าลืมว่ากระแสตั้งแต่ยังหนังยังไม่ออกเนี่ย มีออกมากับหนังหลายเรื่องแล้วก็ผิดหวัง ก็หลายเรื่อง พลิกความคาดหมายก็หลายเรื่อง อย่างเช่นเจมส์บอนด์ของแดเนียล เครก ซึ่งคนก็บอกว่า รับรองไม่ดีด่าโน่นนี่นั่นพอออกมาเป็นไง ภาพลักษณ์ใหม่ นะครับ และกัปตันอเมริกาคนนี้ มันก็เป็นภาพลักษณ์ใหม่ผมว่า เพราะคนชินกับคริสอีแวน การจะเปลี่ยนตัว เนื่องจากเขาจบไปแล้วตอน Endgame การจะเปลี่ยนตัว ธรรมดาคนที่ไม่คุ้นเคยคนที่เป็นแฟนตัวยงอะไรเนี่ยมันต้อง ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว แต่ สำหรับคนทั่วไปที่ดูเอาแค่หนังดูเอาแค่ความสนุก ผมว่าพร้อมให้การสนับสนุน ถ้ามันสนุก นะครับ อันนี้ย่อยๆเบื้องต้น ทีนี้มาดูที่โปสเตอร์ เรามาดูโปสเตอร์นี้ขายไหมโปสเตอร์นี้ขายหนังไหม ดูครับ โปสเตอร์ตอนนี้บอกอะไร หนึ่ง บอกตัวร้ายเห็นแค่มือ คืออะไรครับ Red Hulk ถ้าเราเห็นแค่โปสเตอร์ตรงนี้แล้วไม่รู้อะไรเลยเราเห็นว่า โอ้โหกำปั้นดูสิครับ Red Hulk ตัวใหญ่แน่นอน สีแดง พลังเยอะเพราะอะไร ขณะที่ชกไปที่ โล่กัปตันอเมริกามีแสงเสียดสีขึ้น คิดดูว่าพลังต้องขนาดไหนถึงจะเกิดประกายไฟ นะครับ อันนี้ทางด้าน Red Hulk พลังของ Red Hulk ความรุนแรง ทีนี้มาดูทางด้าน โล่ เริ่มจากโล่ก่อนเลื่อนลงมา โล่เป็นไงครับโอ้โหโล่ตรงนี้ต้องแข็งแรงมากถึงได้ รับพลังที่มีประกายไฟขึ้นมาอย่างนี้ ไม่พังไม่แตกไม่หัก แสดงว่าโล่กัปตันอเมริกาต้องมีการอัปเดตจากคริสอีแวนแน่นอน และทีนี้ Red Hulk พลังเยอะขนาดนี้ เราเอาโล่รับ โล่ก็มีพลังแข็งแกร่ง แต่ถ้าคนรับง่อย มันก็ต้องยุบลงมาคนก็จะพังแต่นี่กัปตันอเมริกา คนใหม่ รับได้ และอย่างหน้านิ่งๆด้วย ไม่มีอะไรที่ กลัวเลย แสดงว่ากำลังเขาแข็งแกร่งเหมือนกัน ไม่ได้ต่างไปจากคริสอีแวนที่ได้พลังพิเศษจากยา จากการทดลอง ผมว่า กัปตันอเมริกาคนใหม่ อาจจะได้ พลังตัวนั้นมาด้วยก็ได้ เขาอาจจะมีการทดลองแล้วก็ ฉีดยาตัวนี้ให้ตัวให้ให้ตัวละครตัวนี้ มีพลังเพิ่มขึ้นก็ได้ในหนังอันนี้แค่คาดเดานะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นรับไม่ได้หรอก หมัดขนาดนี้คนก็ต้องครูดไปตามนั้นอยู่แล้ว นะ อย่าลืมว่ากำลังคนกับกำลังซูเปอร์ ฮีโร่ที่เป็นพลังพิเศษเนี่ย มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วอันนี้มันทำได้ แสดงว่ามันต้องมี การอัปเดต พลังของตัวกัปตันอเมริกาคนใหม่แน่นอน นะครับ ทีนี้มาดู ตัวหนังสือกัปตันอเมริกา Brave New World เอาแค่ชื่อก่อน กัปตันอเมริกา มันก็เหมือนกัปตันอเมริกาธรรมดา แต่ Brave New World เนี่ยที่เขาเปลี่ยนชื่อ Brave New World อะไรอะศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ คำว่าจักรวาลใหม่ อาจจะใหม่ที่ไหนหนึ่งที่คน ตัวกัปตันอเมริกา สอง ตัวกัปตันอเมริกาคนนี้ได้พลังใหม่ๆขึ้นมา นี่ผมว่า มันบอกในชื่อด้วยแหละ จักรวาลใหม่เนี่ย พี่น้องคิดว่าไงโปสเตอร์ตัวนี้ขายและบอกอะไรเยอะไหม ผมว่าโคตรเยอะเลย นะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ติชมด่าได้เต็มที่ จัดหนักจัดเต็มมาเลย นะครับ ขอบคุณที่ให้การรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย สำหรับฤทธิ์ภูไทใจบันเทิงสวัสดีครับ